สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะไปติดตามกันในวันนี้ก็คือ สถานการณ์การรบในยูเครน โดยทางการยูเครนกล่าวว่าพวกเขาสามารถสังหารแม่ทัพคนสำคัญของกองทัพรัสเซียได้ นอกจากนี้เมืองอาฟดิอีฟกานั้นก็ยังคงเป็นนรกสำหรับขบวนรถถังยานเกราะรัสเซีย ส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ได้มีรายงานว่าทั้งกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียนั้นก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดตลอดทั้งแนวรบทางด้านตอนใต้และทางด้านตะวันออกบริเวณรอบๆเมืองอาฟดิอีฟกาเมืองมาลินกาเมืองคูเปียนและเมืองเคอร์ซอนโดยกองทัพรัสเซียนั้นได้อ้างว่าพวกเขาสามารถสังหารฐานยูเครนได้จำนวนอย่างน้อย สี่ร้อยห้าสิบ นาย ส่วนทางการของยูเครนนั้นก็ได้อ้างว่าสามารถสังหารฐานของรัสเซียได้จำนวน แปดร้อย นายเช่นกันครับ ทั้งนี้การรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดิอีฟกาหลังจากที่กองทัพรัสเซียได้สูญเสียทั้งขบวนรถถังยานเกราะไปมากแต่ว่าในปัจจุบันนี้พวกเขาก็ยังคงไม่สามารถรุกเข้ามาในเมืองอาฟดิอีฟกาได้นะครับ อย่างไรก็ตามทางการของยูเครนนั้นก็ยังคงสามารถทำการตั้งรับในเมืองนี้ได้อย่างเข้มแข็ง ซึ่งเมื่อวานนี้พวกเขาก็พยายามที่จะบุกทางปีกด้านบนของอาฟดิอีฟกาแต่ก็ไม่สำเร็จนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง ของกองทัพรัสเซียได้อีกด้วย ซึ่งรถถังคันดังกล่าวนั้นถูกยิงเสียหายไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้และฐานของรัสเซียก็ได้ทิ้งรถถังไปก่อนที่ทางการของยูเครนนั้นจะส่งโดรนเข้ามาโจมตีซ้ำครับ อย่างไรก็ตามการรบกันที่นี่มันก็ได้กลายเป็นสุสานขบวนรถถังยานเกราะของรัสเซียอีกครั้งเพราะว่าหลังจากที่กองทัพรัสเซียถูกโจมตีเสียหายครั้งใหญ่ไปกี่ครั้งก็ตามพวกเขานั้นก็ยังคงพยายามที่จะส่งฐานราบและรถถังเข้ามาทำการต่อสู้กับกองทัพยูเครนแต่ว่ากองทัพของทางยูเครนนั้นก็ถือได้ว่ากำลังใจในการรบของพวกเขายังดีอยู่นะครับยูเครนได้อาศัยทั้งปืนใหญ่สนามกับดักรถถังโดรนและเครื่องยิงลูกระเบิดเข้าโจมตีขบวนรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียโดยภาพบางภาพนั้นแอดมินก็ไม่สามารถนำมาลงได้จะเห็นว่าฐานราบของรัสเซียนั้นพยายามมุดเข้าไปซ่อนตัวในรถถังหรือว่ายานเกราะที่ถูกทิ้งร้างแต่ว่าก็ถูกทางการของยูเครนใช้โดรนตามเข้าไปสังหารได้อยู่ดีครับ ส่วนการรบกันที่คูเปียนณเวลานี้กองทัพรัสเซียก็เริ่มที่จะเพลามือลงแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นสูญเสียไปมากในบริเวณนี้แต่ทว่าก็ไม่สามารถผ่านแนวตั้งรับของยูเครนไปได้กองทัพรัสเซียได้สูญเสียทั้งรถถังยานเกราะและทหารราบไปมากจริงๆสำหรับการสู้รบกันที่เมืองนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่เคอร์ซอนบริเวณของคริงกี้กันต่อนะครับซึ่งการรบกันที่นี่ปูตินนั้นก็เคยปรามาสกองทัพยูเครนว่ายูเครนพยายามที่จะดิ้นรนเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างแลกกับการสนับสนุนอาวุธจากชาติตะวันตกซึ่งยูเครนได้ส่งทหารข้ามแม่น้ำดนิเปอร์มาและปูตินนั้นก็ได้สั่งให้ทหารของพวกเขาถอยออกมาจากแนวตั้งรับเล็กน้อยและทำการยันทหารยูเครนเอาไว้อย่างไรก็ตามภาพที่ได้ปรากฏออกมานั้นจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียมักจะส่งยานเกราะเข้ามาผลักดันกองทหารยูเครนให้ข้ามแม่น้ำกลับไปแต่ว่าก็ถูกทางการของยูเครนนั้นโจมตีด้วยโดรนจนทำให้กองทหารรัสเซียในแนวนี้เสียหายไปไม่น้อยเช่นกันครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคมทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยสามสิบ นาย รถถัง สิบสอง คัน ยานเกราะ ยี่สิบสอง คัน รถขนส่งทางการทหาร ยี่สิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่สนาม สิบห้า กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่ง ระบบ ขีปนาวุธ หนึ่ง ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก สอง ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมข่าวต่อมาก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจเช่นกันเพราะว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถสังหารผู้บังคับบัญชาระดับพันเอกของกองทัพรัสเซียได้ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้ก็เป็นการโจมตีด้วยระเบิดแบบ Storm Shadow เข้าไปยังบริเวณเมืองเซวัสโทโปในแหลมไครเมียซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานการรบที่ดีของกองทัพยูเครนนะครับอย่างไรก็ตามกองทัพยูเครนนั้นก็คงต้องสู้ต่อไปจนกว่าพวกเขานั้นจะสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากดินแดนของพวกเขาให้ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ